ขบวนแหย่ยอดโซฟาอแต่บ้านเฮาตอนบ่ายยังไปบ้านอื่นเพราะว่าไปบ้านอื่นต้อไปเงาด้วยขบวนแหย่ยอดโซฟา คนเคลื่อนย้ายเนาะก็ได้กาเกียมพร้อมๆเนาะเติมน้ำมูกน้ำมันไปด้วยไปนํากันทั้งเบดแม่นหขั้นเนาะ ขาจบ,บเกบแต่สำสมับสกนนออีพี่แดกจะสาธุเสียงสดเสียงสด แล้วจัาหน่อยนึงกับไปหรอไม่เคยเคลิ้มกันจัาหน่อยนึงเราอยู่ไหนกันนี่แม่ วนัวหน่อซอผ่านอวันหน้าไม่ น่ารำเรื่องขอเพิ่นขอเพิ่นไปแล้วรืเปลนี่ยตั้งได้บานอยู่ได้ห้อง Mơ này mơ san mundi nó được ngam yam đi mơ nhục nó cho ba lần suối hóc hóc thiệt mạng mày mơ móc tất cả mọi người mơ móc tất cả mơ móc tất cả mơ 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 เป็นจนวัดระใจหาสิทธัต yeah, well, ีมันจะเป็นสัทธาี ha, ่ ha, ้นองทั้งวันเกคารอ้องเฮาจ้าโกคารวโงดเจะมาเลยเฮาเลยคอมีแต่ปกสุบเจิเลิศป่าธนาสิ้นไร้คอยไหลสิ้นอ่ะสาธุเวอร์ท่านกระบอกสิงกระหล่ำกระักันอานสงส่วนงานตัวเด่นสัมถิควาอพวมเรื่องอย่างเกิดก็ไดชิ้แก่ท่านจะพนดสารกระททามบริจาคฝากังนี้เป็นเกตตาทางเ่เป็นเกยรติสารจ ราภมีสัทธาคอบควเมสามาจากว้าโกธรมพรอเะมีว่าจอนหนอดเป็นเจ้าปัจเจนเซนกีมาวอนจอดหนอดดัจอดหน่าจอดสัทธาหนอดซองาเป็นตนจำเริ่ที่นอดตั้งบารนบายมรราแต่การวัดที่จะคบซึ่งควบเจริญมากฟอมมากหอยเป็นเป็นกุศลเป็นนิามราภี อ่แรงบเซนต์ต่อเท่าเซนตัวแงกปานะเอาเว้นรกันเนะเป็นกระพับจ่าทาความติดความใจหล้กก็มี่ซ่าท่าเมนี่แต่วาจากวาดโคคาโรโคเฮาจนวงติดท่าโโกโมโธนาปีเจ้าเปัาใจอาซักพันทีซะถึงบอกเต็มนาเด้มาเจะริพ่อเดอออกตันอย่างงงบบบเื้นปาดใจ ส่วนี้ยังเป็นส่งตอนหอดูทัาา้งหาส่งหอดไปล่าลงหอดชอหน่าเะจะเริ่มทอดขอมาเลยว่ตัวนีเมเลเ่ยอันนี้ถือว่าเป็นนามทิ่นันใจเซสทธาที่น,อน่องทางบัตงบัตแม่พ่อเขาปัตนแม่ ว่าตุลาวันว้าห้งตอนอดเป็นกันว่าทารวนันก็ใจอาสิบพัศจิ่ะถุกคองำธนานเ้อริสวัสด้เดอรอเป็นหุ่นโงใช่ดุในร้านอโยบนาสุขาปราสุขิาลาพิการสัทุกล้วก็ กับโต๊ะทำเปื่อยๆเนาะนี่ก็บไก่หอดเวตาแล้วเนาะแต่ว่าผนก็ยังตก๊ะทำเปื่อยๆอยู่เนาะไก่หอดเวตาหน้าที่เดียว น่ารักนาห้องกอลฮาตัวเจ้าหญิงราชาทางทางดึกระโลดอยู่อบๆอีซอล่าทั่วไปสุอสนใสสปัญาก่งชาติพอจะโดนหอด้วยแต่ไม่ดพอหอตอนหนอดเส้งเซตวามกคารของเราอยาที่สักพ้าพอ ขอจำภาพเรื่องโลกกว่ายเพาะพรง์ตอนนี้อกาีนตตัารนีสภาพก็ขอจบคลิปไปแต่ยางแท้ไหใช่กันเนะาะซ้ำบันโยนข้าเช่บัดนโยคุวาเฉลย,นนย,นนยไทยมาอีเนา่ะสาธุ 哪呢？找就哪呢？ กินเครื่องเข้าเดียวปอนได้แหมปอนได้ปอนได้พอปอนโดดปอนโดดดอกเดียวด้วยยอดเดียวยอดเดียวัะชุดเด็กก่ด้ชุดกี่นี่นะ่้อไนดกัย้อ

อีครกัเอารอดบ,มบม่มีบ่มีมีแม่แม่อามีตัดให้อันนั้นไม่สร้างแม่มีตดเจะมีห่ <c oughs> ได้แล <Es> <an> uh, right? <dem> ้วว่าแมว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 เอาไปไ้ได้มันจะเบิดก่อนเลยไปกะจับปูปล่อยมองไปมองมันนมาเสร็จ ในอยูุบาสภฝนตกบ่ได้เป็นอุปสรรคในการยกหยอดซอวป่าเนาะสิบบานหน้าไม้แม่งปากไรของเฮาเนาะ นะขอจบคลิปไปแต่ซสำหนึ่งซักก่นอนนาะอย่าโยามเนาะอ,อาสาทุก